สาธุใครเลื่อนมาเห็นคลิปนี้ ขออำนาจบารมีพระอุปคุต ช่วยดลบันดาลประทานพร เมื่อเห็นแล้วให้ตั้งจิตอธิษฐานขอพร สิ่งที่ปรารถนา อุปคุตโตจะมหาเถโร สัมพุทเทนะวิยากโต มารัญจะ มารพรัญจะ โสอิธานิ มหาเถโร อุปคุตตัง จะมหาเถรัง ยังยัง อุปัฏฐวัง ชาตัง วิเทเสติ อเสสโต มหาราพัง พระวันตุเม พระอุปคุตเจ้าข้า จงช่วยดลบันดาลประทานพร บุคคลใดตั้งจิตอธิษฐานขอพรต่อหน้าพระอุปคุตอยู่ในขณะนี้ ขอพรที่ท่านตั้งจิตอยู่ จงสำเร็จเห็นเป็นผล ขอให้งานเงินโชควาสนา สิ่งดีๆจงเข้ามาสู่ชีวิต อย่าติดอย่าขัดอย่ามีอุปสรรคใดๆ ขอบารมีพระอุปคุตจงช่วยล้างอาถรรพ์ร้าย ล้างเคราะห์ร้าย ล้างเสนียดจันไรร้าย เปิดทาง เปิดความสำเร็จ เปิดงานเปิดเงิน ด้วยบารมีพระอุปคุตดลบันดาลประทานพร ช่วยให้สำเร็จ ช่วยให้สำเร็จ สาธุ สาธุ สาธุ